มองใครไม่เห็นเลย
พร้อมนะทุกคนโอเคนะ ไป
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เนาะ
วันนี้ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับบอกเลยว่าจริงๆวันนี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าทำให้เรา โล่งอกหลายๆเรื่องคือเราแบบ กดดันมาตลอดเวลาเพราะว่าเราอยากทำชิ้นงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วพอวันนี้มันเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าเหมือนแบบ part หนึ่งที่เราอยากปล่อยออกไปแล้วรู้สึกโล่งใจแล้วก็รู้สึกแบบ อ๋อชอบผลงานตัวเองมากๆครับ
เป็นไงกับกระแส กับกระแสตอบรับที่แบบเราปล่อย pilot ไปแล้วแฟนๆก็แบบโอ้โห
ก็
จริงๆกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีตั้งแต่ pilot แล้วนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่ส่งกำลังใจมาให้ถึงจะไม่ได้มาก็ส่งกำลังใจมาล้นหลามนะฮะ
ใช่ครับวันนี้บอกเลยว่าแม่ผมมาดูด้วย แม่บอกว่าแซ่บมาก
เออ
ถ้าแม่ยืนยันว่าแซ่บมากแล้วแสดงว่าแซ่บจริงครับ
เออ
ถามแม่ว่าตกใจไหมฮะเห็น NC
ตกใจไหม
แม่บอกว่าเฉยๆดูมาเยอะละ
อ่า แสดงแม่ก็เป็นสาววาย
<laughs> แม่เป็นสาววาย
แล้วเราสองคนหลังจากได้ดูใน teaser เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นการดูครั้งแรกของเราเหมือนกันฮะก็ตกใจ่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาด้านไหนของเราออกมาไม่รู้ว่าหน้าตาของเราจะเป็นยังไงจะมีฉากไหนบ้างอะไรเป็นยังไงฮะก็พอมาเห็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ตกใจว่าอุ๊ยมีฉากนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็มีความสุขนะเพราะว่าทุกคนได้เห็นผลงานของเราแล้วก็ได้เสพผลงานของเราก็มีความสุขไปกับงานของเราอะไรเงี้ยก็มีความสุขดีฮะ
ใช
อยากรู้ถึงฉากของแต่ละคนที่แบบรู้สึกว่าเออมันเล่นยากหรือว่าประทับใจมีไหม
จริงๆด้วยความที่เรื่องนี้อะครับมัน ค่อนข้างเป็นซีรีส์ที่มีความเป็นชีวิตมนุษย์สูงแบบตัวละคร ผิดรู้เขาเรียกว่าตัวละครไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนดีตัวละครเกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เล่นเป็นมนุษย์มันค่อนข้างยากเพราะว่าทุกอย่างเขาอยากให้เรียวอย่างทีมงานหรือโค้ช acting เองก็คือแบบ เขาเรียกว่าทำงานหนักมากเพื่อที่แบบเฮ้ยถ้าตัวละครโดนกระทำแบบนี้เขาจะ express ยังไงเขาจะมีวิธีการตอบกลับยังไงเราก็แบบทำการบ้านกันหนักมากซึ่งก็ ต้องขอบคุณมอสด้วยที่แบบช่วยกันออกความคิดเห็นแล้วก็เวิร์กช็อปแล้วก็ทำมาร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
มอสล่ะคะเราเป็นเด็กใหม่ค่ะ ใหม่ด้วย พี่แบงค์ได้ช่วยไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
จริงๆตั้งแต่ pilot ออกไปเนี่ยก็ประมาณ 6-7 เดือน 6 เดือนฮะเราได้ฝึกฝนประมาณ 6 เดือนเราทำทุกอย่างพี่แบงค์เป็นคนที่พาผมไปทำทุกอย่างเลยตั้งแต่แสดงตั้งแต่ รู้ต้องเดินยังไงต้องยืนยังไงต้องพูดยังไงต้อง ร้องไห้ยังไงทุกอย่างคือเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่หมดซึ่งพี่แบงค์เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้ผมกล้าทำดีกว่าจริงๆทุกคนไม่มีพื้นฐานฮะทุกคน normal อยู่แค่ว่าเราจะกล้าทำหรือเปล่าพี่แบงค์เป็นคนให้ที่ดึงผมออกมาจาก safe zone แล้วก็ จริงๆพอทำไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ยากเลยเพราะว่ายังไงเรามีคนที่เก่งๆอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยฮะรู้สึกทำงานได้ง่ายมากขึ้นจริงๆผมอาจจะมีความรู้แค่50%อะไรเงี้ยอีก50%อาจจะเป็นพี่แบงค์มาเติมเต็มกันใช่ฮะ
อวยเกินไป
ก็ดีครับ
อย่างเมื่อกี้ในงานแถลงข่าวเนาะตัวเราเองบอกว่าเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่ได้มา
เออยังไง
คือ
เออ
ผมอ่ะเหมือนพอได้รู้ว่าจะได้มาเล่นวายใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ partner ของเราคนที่จะมาเป็นคู่ของเราเพราะฉะนั้นถ้าคู่ของเรามี passion หรือว่ามีไฟเท่ากับเราโปรเจกต์มันจะแบบยิ่งแบบพุ่งทะยานแล้วก็แบบจะทำผลงานออกมาได้แบบสุดพลังแล้วพอผมเจอมอสแล้วได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดกันได้เปิดใจกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามอสแบบมีไฟแล้วก็รู้สึกว่ามอสมีเป้าหมายเดียวกับเราเราก็รู้สึกว่า แบบเขา ทำให้ผมรู้สึกว่า ผม ขาดเขาไม่ได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่แบบการที่มีเขาอยู่อ่ะมันเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งครับใช่
เออ
พูดเวอร์มากนะ
เรื่องจริง
เออมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมเออเพราะเขาบอกว่าเราเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาเป็นอะไรเปรียบกับเราดีกว่าเออ
จริงๆ ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะว่า ซีรีส์เรื่องนี้ผมตั้งใจ ยกให้เขาฮะความ passion ของผมคือไม่มีอะไรเลย passion ของผมคือพี่แบงค์ เพราะผมบอกก่อนเลยว่าผมเป็นนักแสดงใหม่ผมไม่ได้รู้ว่าผมต้องเข้าวงการเพราะอะไร ผมไม่รู้ว่า ดังแล้ว ต้องทำอะไร ผมก็เลยยก passion เนี้ยให้พี่แบงค์ผมจะทำทุกอย่าง กับเขา ผมจะมีเขาตลอดไปแล้วก็ทุกอย่างผมจะยกให้เขาเพราะว่าที่ทำให้ผมมีไฟในการแสดงน่ะเพราะว่าเขาเลย ใช่อนาคตไม่แน่
เอ้า
<laughs> ไม่แน่หมายถึงว่าอาจจะดีขึ้นกว่านี้
อ่ะคราวนี้มาถามใน part ฝาก
NC ใช่ไหมครับ
ผมว่าแค่ดูตัวอย่างก็คือแซ่บมากยิ่งใหญ่มาก มันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องนี้
คือ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องความยากของ NC นะครับจริงๆไม่ค่อยยากเนาะ ไม่เพราะว่า ไม่ใช่
จริงๆจริงๆไม่ยากฮะ
เพราะว่าเราสองคนแบบค่อนข้างสนิทกันมากเราทำรายการด้วยกันชื่อว่ามองเบี้ยวนะครับ
อ่า อ่าโอเค
ขายของ
ได้
ก็พอเราทำรายการด้วยกันปุ๊บพอเวลาเราแบบไปเที่ยวด้วยกันมันได้เหมือนแบบ ได้แก้ไขสถานการณ์ที่แบบผิดพลาดหรือว่าได้เจออะไรอะไรด้วยกันแล้วพอมันได้เห็นมุมมองของเขาเขาได้เห็นมุมมองของผมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราสนิทกันมากพอไปถึงฉากแบบ NC ในเรื่องครับด้วยความที่พอเราสนิทกันเราไว้ใจซึ่งกันและกันเรา respect กันอ่ะมันก็เลยเกิดเป็นซีนหลายๆซีนที่แบบค่อนข้างออกมาโอเคในมุมของผู้กำกับอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่ได้เห็นไปใน trailer ครับก็เป็น feel นั้นเลย
มอสนะคะกับฉาก NC ของเรา
น้องใหม่อะมอเนาะ
แล้วเราน้องใหม่ด้วย
จริงๆพอผมเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มากเพราะว่าผมเป็นคนขี้อายมากๆนะฮะผมเป็นคนขี้อาย
ไม่
ขี้อายแบบมากๆผมไม่กล้าจะพูดจริงๆตอนยืนอยู่ตรงนี้ผมอายมากๆ แต่ว่าผมแค่มีความกล้าเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะก็ NC เนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นซีนที่ยากที่สุดแล้วในเรื่องทำไม่ได้แน่ๆร้องไห้ง่ายกว่า กลับกลายเป็นว่า NC เป็นฉากที่ง่ายที่สุดมากกว่าขำอีกเพราะว่าขำยังไงให้ธรรมชาติ เรารู้สึกว่า จริงๆ NC มันใช้อารมณ์มากกว่าปล่อยให้ตัวแสดงปล่อยให้ตัวละครเนี่ย ไปตามอารมณ์ของตัวละครไปเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น NC เนี่ยง่ายมากๆแล้วก็มองให้มันเป็นศิลปะดีกว่าทุกคนไม่ต้องคิดเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ในเรื่องจริงก็อาจจะมีแบบเยอะหน่อยก็มองให้เป็นศิลปะนะฮะ
ใช่ก็อย่างที่บอกไปว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างมีความเป็นมนุษย์สูงเพราะฉะนั้นมนุษย์ทำอะไรเราก็ทำตามมนุษย์เพราะฉะนั้นมันก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของศิลปะเพราะฉะนั้นแสงภาพเสียงการเคลื่อนกล้องทุกอย่างหรือว่า
ใช่
symbolic ต่างๆที่อยู่ในซีนต่างๆก็ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่า ก็สามารถตีโจทย์ได้เลยสำหรับใครที่เป็นนักแบบตีโจทย์ซีรีส์ตีโจทย์แบบมีความหมายแฝงอยู่ตรงไหนจะบอกเลยว่าเยอะมากๆถ้าใครแบบตีความได้ก็จะสนุกมากขึ้นด้วยก็ฝากด้วยครับ
แต่แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เพลง
ต้องสังเกตดีๆนะฮะ
เพลงเราเพลงด้วย
เพลง ครับผม
เห็นว่าตอนแรกถอดใจไปแล้ว
ใช่คือ ผมพูดชื่อเวทีได้ไหมที่ผมเคยไปร้อง
ได้ส
ได้
ิ
อุ้ยโทษครับ
ได้
โทษนะครับ ก
เดี๋ยวตั้งให็ม่แป๊บนึงนะฮะ
ดีมากดีมากดีมาก
<laughs> โอเค
ต่อเลย
ก็คือตอนนั้นน่ะผมได้ไปร้องเพลงที่เวทีเวทีหนึ่งซึ่งมันใหญ่มากๆเป็นแบบเหมือน festival music แล้วผมก็ไปร้องแล้วผมรู้สึกว่าผมอ่ะเอาเวทีไม่อยู่ก็ร้องไห้กลางเวทีแล้วรู้สึกแบบทำไม่ได้ก็เลยแบบอุ๊ยถอดใจแล้วอะไรเงี้ยครับ พอได้มาเจอพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สก็แบบให้กำลังใจเราแบบเพิ่มไฟในตัวเราแล้วก็พี่โอก็เชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็ให้เราร้องเพลง Dancing the Devil นะครับมาประกอบเรื่องนี้ โดยคนอัดคือพี่เอก Season 5พี่เอกยังบอกเลยว่ายากมากๆเพลงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าก็ทำการบ้านเต็มที่แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอันนี้ก็คือสุดความสามารถของผมจริงๆ
มันเหมือนเป็นการก้าวผ่านความแบบโอ้ยครั้งหนึ่งเลยของเรา
ใช่ครับตอนนี้ผมมองว่า ตอนนี้ผม รักที่จะร้องเพลงอยากกลับมาที่จะร้องเพลงแล้วผมก้าวผ่านที่จะปล่อยเพลงออกมาอีกหนึ่งเพลงแล้วทีนี้ step ต่อไปก็คือผมจะขึ้นเวที ที่เจอแบบคนเยอะๆยังไงให้ผ่านตรงนั้นไปอันนี้ก็ฝากให้กำลังใจ ล่วงหน้าถ้ามีโอกาสก็ อยากให้กำลังใจตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ต้องก้าวผ่านความแบบความกลัวของเราอะไรเงี้ย
มอสนะคะพอฟังแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับ
จริงๆจริงๆเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆอยู่แล้วเขาเป็นคนแบบถ่อมตัวเองมากๆเขาร้องเพลงทุกวันนะฮะแล้วเขาก็ร้องเพลงเพราะทุกเพลงด้วยเขาเป็นคนเสียงสูงอะไรเงี้ยพอร้องเพลงมันคือเขาคือนักร้องฮะเขาคือศิลปินจริงๆเขามีเพลงหลายเพลงมากที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
เจอพี่แบงค์
ซึ่งมันเพราะทุกเพลงเลยแล้วเขาก็ไม่มั่นใจ ผมก็บอกเขาตลอดว่าปล่อยยอมปล่อยเหอะอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อาจจะมีเพลงใหม่ออกมาหลายๆเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะฮะ
โอ๊ยโอ๊ย แขนยกไม่ขึ้นแล้ว ฉีดยาหนักมาก
จริงๆจริงๆแล้วก็จะมีเพลงประกอบซีรีส์นี่แหละฮะก็ออกมาให้ชมกันเป็นเพลงของพี่แบงค์อีกเพลงเลยก็เพราะมากๆฟังติดหูแน่นอน
โอ้ยนี่ spoil เลยนะ
ก็ต้องไปดูแล้วก็ไปฟัง
ก็ต้องรอดูฮะ
ก็ รอดูครับผม
สุดท้ายค่ะสำหรับเรื่องนี้ทำไมผู้ชมถึงห้ามพลาด
สุดท้ายค่ะ พลาดไม่ได้เลยกับมังกรกินใหญ่ทำไม
<laughs> เป็นไรครับ
มันแซ่บฮะ
ก็ คือซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแนวใหม่ๆของ Star Hunter นะครับเพราะว่าอย่างที่พี่โอบอกไปบนเวทีว่า Star Hunter เนี่ยทำแนวแบบมหาลัยแบบมัธยมมาละเรื่องนี้อยากจะ ยกขึ้นมาให้แบบมีความแบบ ห่างจากมหาลัยกับมัธยมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ Star Hunter แบบตั้งใจมากๆแล้วก็พวกเราทุกคนก็ตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า ถ้าอยากดูอะไรที่มันแบบครบรส แบบกินแล้วแบบครบรสก็ให้เข้าไปดูได้ที่ช่องวัน31แต่ถ้าใครชอบรสจัดแบบหู พริก10เม็ด ส้มตำแบบแซ่บๆนัวๆก็สามารถเข้าไปดูได้ในเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ครับหรือว่า iq.com ครับ
แต่ขอบอกก่อนนะฮะว่า ถ้าใครดูที่iQIYI หรือ YouTube เนี่ย ต้องลุกแล้วก็วิ่ง10 รอบฮะเพราะว่ามันเด็ดเกินนอนไม่ได้ คือหนังมันจบประมาณเที่ยงคืนฮะแต่ว่าคุณนอนไม่ได้แน่นอน
นอน6 โมง
วันไหนเมื่อไหร่
เริ่มตอนแรกนะครับวันที่
8 ตุลานี่ฮะที่
ใช่ครับ
ไหนฮะ
ฮะ
บอกไปแล้วเนี่ย
บอกไปแล้ว
ก็เริ่มวันที่8 ตุลานี้ครับผมเป็นตอนแรกฮะ
ซึ่งผมแอบบอกความลับได้ไหมคือเหตุผลที่เริ่มวันที่8อ่ะคือไม่ได้มีใครเชื่อเรื่องดวงเลยนะคือเลข8มันเป็น infinity มันเป็นเลขโชคลาภเพราะฉะนั้นวันที่8ก็ถือว่าเป็นวันดีที่เราแบบทาง Star Hunter ทางช่องวันแล้วก็ทาง partner ทุกๆคนนะครับเห็นว่าวันที่8เป็นวันที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมในวันที่8ก็จะชอบกันนะครับแล้วก็ทุกๆเสาร์ ทุกคนจะไม่เหงาแล้วแล้วก็ห้ามออกไปเที่ยวนะครับต้องดูมังกรกินใหญ่นะครับ
ดูก่อนแล้วค่อยไปนะฮะค่อยไปวิ่ง
เพราะว่าดูแล้วนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับแล้วค่อยไปเที่ยว ได้อันนี้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อน